สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกสมเด็จ สุขการ นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้ไปฉีดวัคซีนเอสตราเซเนกานะครับที่โรงพยาบาลกระบี่ หลังจากฉีดแล้วนะครับ ไม่มีอาการไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยนะครับฉะนั้น ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับให้รีบลงทะเบียนนะครับเพื่อเราจะได้ฉีดวัคซีนโดยเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นของซีโนแวคก็ดีนะครับแอสตราเซเนกาก็ดีนะครับไม่มีปัญหาไม่มีผลข้างเคียงถ้าจะมีกับใครก็น้อยมากนะครับสำหรับผมเองเนี่ยไม่มีเลยนะครับฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวลงทะเบียนฉีดได้เลยนะครับเพราะว่าวัคซีนนะครับไม่ว่าตัวใดนะครับมันก็จะมีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของเรานะครับเศรษฐกิจของเรากระบี่นะครับท่องเที่ยวก็ดีโรงแรมท่องเที่ยวร้านอาหารนะครับตอนนี้ล่มจมหมดแล้วครับฉะนั้นรีบกันฉีดวัคซีนนะครับเพื่อมีภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมานะครับเราก็จะใช้ชีวิตอย่างปกติต่อไปในอนาคตนะครับ